อ่ะมาครับ ลาน้ำมันกันวันนี้สวัสดีทุกท่านด้วยครับ เข้ามาทักทายกันนะโอ้ มาแล้วน้ำมัน เนี่ยดูหน้าไว้ ดวงตาอันหล่อเหลา อ่าแล้วก็ยกนี้ อ่า แล้วก็กลับมา มาล็อกที่น้ำมันเหมือนเดิมนะ เปิดอันนี้เปิดสิบก่อนนะ หรือจะเปิดทีละใบวะดู เปิดทีละใบหรือเปิดสิบไปเลยวะเปิดสิบไปเลยเนาะวัดไปเลย สวัสดีทั้งเก้าท่านด้วยครับใครเข้ามาฝากจิ้มอะไรกันนะครับล็อกน้ำมันมาละอันนี้คือล็อกน้ำมันแล้วนะ อันนี้คือสูตรนะครับ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มถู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 ไป เอาไป ไม่มาเลยวะโอ้ยน้ำมันอยู่ไหนวะ ร้อยสิบห้าได้ไหมนี่ โอ้หนักจังเลยวะดีครับสวัสดีพี่ตาต้นเลยครับ ทีนี้ได้เก็บครบขาคาฟูตัวเดียวโอ้โห สุดจัดเลยวะแต่ว่าดวงพี่ดีจัดเลยวะโอ้ร้อยร้อยสิบห้าตัวเดียวเอง คุ้มหมดเนาะเปิดสิบใบนี่ร้อยสิบห้าตัวเดียวเอง เอือ อามาทีละใบก่อนสามใบไล่เศษนะ ล็อกน้ำมันเลย อยากได้นะเปิดหามาตั้งแต่วีคมันเข้าแม่งตอนนั้นเปิดร้อยดับไม่ได้น้ำมันเลย ได้แต่ตัวเกี่ยมเกี่ยมหาเลยไม่รู้ร้อยสิบหกการันตีสองใบแม่งเปิดร้อยดับ หวังว่า เขาจะมา อุ้ย เอาเด้งร้อยหนึ่งเฮ้ยออกแล้วนี่ เอาเด้งร้อยหนึ่งมันออกแล้วนี่โอ้โหน้ำมันเข้าทีมแล้วครับ เวลคัมน้ำมัน อิตาลี yes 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 โอ้ไม่น่าซื้อสองใบเลยว่ะ yes ตึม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 โอ้ไม่น่าซื้อสองใบเลยว่ะโอ้น่าเก็บเพชรไว้ว่ะ เฮ้ย ฮะ อะไรมาจริงว่ะ โอ้ในที่สุดผมก็ได้น้ำมันแล้วครับโอ้เหลือสิบดับเก็บไว้รออีก มาครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ผมเหมือนเดิมครับ Surat นะวันนี้ก็ถัดจากเมื่อวานแล้วนะเมื่อวานก็เปิดได้น้ำมันมาที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้วันพฤหัส กิจยัดเข้ามาใหม่โคตรเยอะนะ ก็จะมีของตูดจีนนะครับดาบนะแล้วก็ กินกินก้ากิน กิจกินก้าด้วยนะ โหไม่วอล์กเลยวะ หนักจัดเลย โอ้ไม่วอล์กเลยวะ ร้อยสิบใครวะเนี่ย <coughs> โอ้ได้นักเตะตุจีนตัวเดียวเอง อ่ะใช้สูตรใช้สูตรอันนี้คือสูตรนะ ปั๊บตรงนี้แล้วก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานเลยที่เปิดน้ำมันปั๊บ ก็ มา หนักจัดเลยว่ะ ผมไม่วอล์กเลยว่ะ มาดิวินี้ โอ้โหมึงใครนี่ แววมาว่ะ <coughs> เอามาแล้วว่ะวีนี้ บราซิลเฮ้ย แอล ดับเบิลยู โอ้ใครวะ เอียกอเตียโก้ โอ้ย แอล ดับเบิลยู ดิบราซิล แอล ดับเบิลยู ดิ โอ้หนักจัดเลยวะคานู โอ้ไม่วอล์กเลยว่ะ ร้อยแปดใครวะนี่ <coughs> อ่า <coughs> ขอไปนะครับเสียงนะครับวันนี้ทั้งสิบท่านนะครับถ้าไม่ฝากกดไลค์กันหน่อยนะ เดี๋ยวสิบดาวสุดท้ายป่ะ ถ้าไม่ฝากกดไลค์กันหน่อยครับ ขอวินี้ตัวเดียวพอ ขออะไรมาก วินี้มาตัวเดียว ถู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  อ่ะ บราซิล แอล ดับเบิลยู ใครนี่ โอ้ มึงใครนี่ เหมือนแล้วตัว รู้จักแต่มาเตต้า ใครวะเอื้อนี่ ครับมาต่อที่ตัวยูครับก็เหลือสี่สิบดาวสุดท้ายนะ ไม่ขออะไรมากครับ ขอลาฟินออกระหว่างทางแล้วกัน ที่เผลอ โอ้ตาไม่เด้งแล้วอ่ะพี่ น่าจะได้ลาฟินย่าขายได้ปะ สี่สิบเลยพี่กดมาเมื่อเช้านี่ โอ้ไม่ถึงร้อยสิบห้าอีกวายกุนดี้แม่งเบิดปี ดูดิ มีกลิ่นวะ มีกลิ่นวะพี่ นะจังงัง ไป โอ้ มันเด้งน้อยเหรอพี่ เดี๋ยวอาจจะได้ตัวขายได้ปะ โอมนะโม โอ้มันเด้งน้อยจังวะ อีกแล้ว โอ้ กูต้องการบราซิลมาครับเพื่ออะไรฝรั่งเศสนี่โอ้ ไม่ได้ได้ฝรั่งเศสเลยฝรั่งเศสสองตัวแล้วนี่ ได้บินไปสเปนป่าเมื่อวานบินมาดิเพิ่งกลับมาไทยนี่บินไปเมื่อวานนี่ เหี้ย อะไรวะ โอ้ร้อยสิบห้าตัวเดียว มันกำลังขึ้นเครื่องมาไทยนะครับลาฟิน ฮัลโหลเอียก็โอ้เครื่องดีเล่โอเคโอเคโอ้เครื่องดีเล่โอ้มันบอกเครื่องดีเล่ครับ เลิกแล้วครับลาฟินน่ากินต้มอยู่ ไม่กำลังขึ้นเครื่องมานี่ ครับ มา ลาฟินย่าครับ เอ้บอกแล้วลาฟินกำลังขึ้นเครื่องมา บราซิลจบเลยครับ โอ้ปวดกระบาลว่ะ บราซิลบราซิล กูไม่เอา อะไรวะเกม โหแล้วไม่ได้เลยสิบห้า ซื้อตัวผิดเปล่าบินมาจากโปรตุเกส โอ้ตายแล้วหมดเลยอ่ะออกแล้วใบการันตีนี่ โอ้ได้เมนเดสเฉยแม่งเอ้ยมันต้องเป็นลาฟินยาดิเมื่อกี้อ่ะ โอ้ถ้าลาฟินยาจะรู้สึกดีกว่านี้นะ มันใช้ตัวแรกเยอะไง โอ้ดูดิมันออกดับที่เท่าไหร่นี่เมื่อกี้ มันออกดับ ที่เก้าเหรอ สาม สอง หนึ่ง ลาฟินยาลงเครื่อง เอา โอ้หนักเลยจอดับ จอดับเฉยมันขึ้นตาป่ะพี่เมื่อกี้โอ้ไม่น่าขึ้นปะ อาจจะเป็นลาฟินยาขายได้ครับ มาแล้ว ว่าแล้วหนักจับ บุฟฟอนอย่างตึงอ๋อ คุณมีนูโน่นะเอ้ยเห็นพี่พี่พี่เปิดได้บุฟฟอนอยู่เมื่อเช้าโอเว่นเฉย เออร้อยสิบห้าสองตัว อย่างดี ตำนานสโต๊ก ขวนใจเร็ว อย่างดีอย่างดีแล้วสิบห้าสองตัว โอ้หมดกันครับลาฟินตกเครื่องแล้ว หมดแล้วอะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเปิดดับนะครับล่าทั้งน้ำมันทั้ง ลาฟินยานะครับก็ ถือว่าไม่ได้ตามเป้าแต่ก็ได้น้ำมันมานะครับตัวที่อยากได้นะครับก็ลาฟินยาก็ลองมาแต่ก็อยากได้นะมันใช้แลกเยอะครับ ก็ก่อนอื่นเลย สำหรับการหาดับนะครับสำหรับสายฟรีนะผมจะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการหานะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เข้ามาไฮไลท์ครับเปิดทุกวันนี้ก็น่าจะรู้เนาะแพ็คประจำวันนะครับ ก็คือสามารถหาดับได้นะตรงนี้ถ้าใครดวงดีก็ได้ดับนะครับ ใครดวงดีนะอันนี้ผมไม่ได้นะก็สามารถรับได้ทุกวันนะตรงนี้ก็คือของขวัญนะครับ ก็ใครดวงดีได้รับก็ไปเปิดรับรับดวงรับดับตรงนี้ก็สามเพชรรู้กันอยู่แล้วเนาะสามเพชรก็ได้ใบหนึ่งใช่ปะเออสามหมื่นได้สิบใบ แล้วก็ตัดมาตรงนี้ครับ แลกแต้มลีกนะ ก็อันนี้เป็นรายสัปดาห์ครับสัปดาห์หนึ่งแลกได้ประมาณสองครั้งครับก็จะใช้ประมาณสองหมื่นแต้มลีกนะครับได้สองใบนะตรงนี้ อันหาดาบนะครับ แล้วก็ถัดมา ก็จะเป็นในส่วนของ Star Pass นะครับตรงนี้ก็จะได้ เลื่อนมา อย่างแรกเลยหนึ่งใบนะครับหนึ่งใบแล้วตรงที่สิบสองนะ สองใบ ตรงสิบแปดสามใบนะครับได้ประมาณสามใบนะครับตรงนี้นะสามใบ สำหรับสายฟรีก็น่าจะรู้กันแหละก็ Star Pass ของฟรีนะตรงนี้ก็สามารถรับได้นะครับ ก็อีกตรงนึงครับถัดมา challenge สุดสัปดาห์นะครับ challenge สุดสัปดาห์ก็คือ ที่มันให้เล่นนะประจำสัปดาห์นะครับเสาร์อาทิตย์นะตรงนี้ก็แจกเสาร์ใบหนึ่งอาทิตย์ใบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็สามารถมาเล่นรับได้นะครับแจกทุกเสาร์อาทิตย์นะก็จะได้ละสองใบนะครับเสาร์อาทิตย์นะตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็อีกตรงนึงครับถัดมา ตรงกิจกรรมกินก้านะครับตรงนี้นะก็ รับได้ใน Star Pass นะครับ Star Pass สายฟรีของฟรีแล้วก็รับได้หนึ่งใบนะครับ อ่าหนึ่งใบ สองใบนะครับ สามใบอ่าตรงนี้สายฟรีแล้วก็ได้ประมาณสามใบนะครับ อย่าลืมเข้ามารับมาเล่นกันนะครับ ก็จะได้เวล pass ก็ต้องมาเล่นภารกิจพวกนี้นะนี่ วิท A H H นะครับก็ตรงนี้ก็เล่นมาเจ็ดสิบคะแนนนะก็จะได้อันที่สองครับเลื่อนขั้นนะรายสัปดาห์นะครับก็ได้หนึ่งใบ แล้วก็เล่นแมตช์ กินก้าครับเล่นอะไรก็ได้ครับในภารกิจมันนะมี A H H แล้วก็กับบอทนะครับสิบแมตช์ก็ได้สองใบนะครับตรงนี้ ก็อย่าลืมมาหามาเล่นกันครับตรงนี้ก็สำหรับสายฟรีเราก็ต้องเก็บ คือต้องเอาเอาเอาทุกอย่างอะสายฟรีแล้วนะก็แนะนำครับอ๋อเรียนประมาณนี้เลย อ่ะแล้วก็ถัดมาครับ จะเป็นในส่วนของกิจกรรมรางวัลชมเชยนะครับตรงนี้ก็ได้หนึ่งดาบนะเล่นสามแมตช์นะครับ เล่นแมตช์กับบอทนั่นแหละสามแมตช์นะครับตรงนี้คือเพิ่งอัพมาใหม่นะเป็นรางวัลชมเชยนะครับตรงนี้ก็จะได้อีกใบหนึ่งปะตรงนี้ก็จะได้แล้วสองใบนะเปิดอีกใบข้างหน้าผมก็จะได้น่าจะได้อีกใบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเปิดอีกสี่วันนะครับแล้วก็สามารถรับมาร์คูริยาแล้วก็เกียร์ฮีได้ครับเลือกรับนะร้อยสิบสี่นะครับนี่นะครับการหาดาบที่ผมแนะนำแล้วแล้วก็สามารถมาดาบได้เลือกดาบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชมเชยหรือว่าจะเป็นของกินก้านะครับหรือว่าจะเป็นของตุดจีนเอ้ยตุดจีนไม่ได้ดิได้แค่รามาดอนนะครับ แล้วก็ ยู ที วาย ไม่ได้นะใช้คนละตัว เอ่อ อ่าได้อยู่รามาดอนได้อยู่อันนี้ดับตุดจีนไม่ได้นะตุดจีนใช้คนละดับนะครับ อ่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับการหาดับที่ผมแนะนำนะแล้วก็กิจกรรมถ้าใครทำมาตั้งแต่ week หนึ่ง week สอง week สามก็น่าจะได้รับกันหมดแล้วก็ผมแนะนำให้คร่าวๆประมาณนี้กันสามารถรับได้ทุกวันนะแล้วก็ประจำสัปดาห์นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลย คือตอนนี้นะครับทางเพจ อี เอ นะครับทางทีมงาน อี เอ นะครับก็มีกิจกรรมนะครับ Rising Star นะครับก็ เฟ้นหานะครับ creator หน้าใหม่นะครับหน้าเด็กละอ่อนอย่างผมนี่แหละครับ <laughs> ผมก็เป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับสำหรับใครที่ชมวิดีโอนี้หรือคลิปนี้นะครับก็ฝากเข้ามากดใจกดแชร์กดอะไรให้กันด้วยนะครับสำหรับในช่องทางแอปดำนะหรือว่าบ้านดำของเราครับใครที่อยู่บ้านแดงก็สามารถเข้ามากดในบ้านดำได้นะครับก็เช็ดไปเลย Surat นะครับเงินรางวัลก็ตามนี้นะครับก็ผมคือผู้เข้าแข่งขันนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ไปครับให้มันติดเทรนด์หน่อยๆนะครับติดติดนี่ครับติดแฮชทงแฮชแท็กนะก็ผมคือผู้เข้าร่วมนะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะใครที่ดูคลิปนี้ชื่นชอบผมนะก็ สามารถเข้ามากดไลค์ให้ได้ครับในคลิปวิดีโอใน บ้านดำนะครับ ใครที่อยู่บ้านแดงก็สามารถ search เข้ามาที่บ้านดำได้นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์อ่าใต้ description นะครับในบ้านแดงนะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการเปิดดาร์ฟนะครับ การสอนหาดาร์ฟเล็กๆน้อยๆครับ บทสรุปก็คือ ต้องหาดาร์ฟมาเปิดนะครับ กิจกรรมนะก็เล่นกิจลง rank หาดาร์ฟหาเพชรซื้อดาร์ฟมาเปิดดาร์ฟแค่นั้นเลยครับกิจกรรมนะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ ก็หวังว่าจะเพิ่มเติมแบบกิจกรรมเข้ามานะครับสำหรับทาง อี เอ Sport FCMOBILE นะครับ ก็ ถ้าทีมงานดูอยู่ก็ฝากด้วยนะครับ เรื่องกิจกรรมกิจกรรมแล้วก็เรื่องการแลกระบบระบบแลกเปลี่ยนชาร์ตนะครับ ขอให้ปรับมันดียิ่งขึ้นครับ ก็ อาสำหรับคลิปนี้ก็มีละฝากเข้ามากดไลค์กดใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมเด้อ Rising Star ครับ creator หน้าใหม่ฝากทุกคนด้วยครับ มากดไลค์กดแชร์กดกดทุกอย่างอ่ะที่กดได้กดไลค์กดแชร์กดใจกดไลค์กดไป <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ